เอายัง
เอากดแต่แปดปีแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดี <laughs> อ่ะเดี๋ยวอันนี้ติดคอนะสวัสดีพี่น้องบ้องปลายครับนะเมื่อนี้อัปเดตรถเขาไหมหาคันลวดกับพี่น้องนะ
การกระทำของท่าน
<laughs> อะไร
อาจทำให้เกิดอันตรายได้
<laughs> นี่แหละก็เลยเนี่ยสิแหละ
อืม
กลับบ้านบนสนามได้เปลี่ยนกางเกงแตกเป้าอยู่เรื่อย
แตก
<laughs> ตัวไหนตัวนั้นเลย
ได้ได้ยินข่าวว่าสาวสาวขายกางเกงส่งข้อความมาหาบ่
อ่า
เอียนะมือ
กางเกงมาแล้วอะไรไม่รู้รถซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> นะสาวกางเกงก็บอกว่าโอ้เห็นใครเห็นเจ้ารีวิวรถอะสมควรมันแตกเป้าทุกตัวอยู่
มืออื่นจัดโปรโอ้ ย อ่า
<laughs>
เออ
เอามามาเมื่อนี้รถเขาไม่หาคันคันนี้คลิปนี้รถบ้านเด้อรถบ้าน
จ้า
ไม่ซิ่งไม่จวดห้าคันเดิมเดิมเดิมเลย
โอ้ยข่อยขออนุญาตปิดคลิปโหลดอ้าย
<laughs> ขออนุญาตปิดคลิป
ปิดคลิปโหลด
ว้ายถ้าไปรีวิวรถซิ่งอันนี้ปิดคลิปหนีเลย
โบ ปิดคลิปนี้โหลด
โอ้ยกระเบื้องรถบ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะมา
เออ มัก มักอยู่ มักเบิ่งรถซิ่งอยู่แต่ว่ากะกะสิซื้อรถบ้านนั่นล่ะ
<laughs> โอเคเริ่มจากคันไหนก่อนอามาสด้าสองสีแดงนะเดิมเดิมรถบ้านแท้ๆครับผ่อนงวด เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาปีแรกเอาไปผ่อน สี่พัน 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 <laughs> มาคันที่สองมานี่มานี่มานี่คันนี้คันนี้รถคันนี้มีประวัติ
ยังไง
รถคันนี้มีประวัติ
ประวัติยังไง
ประวัติวันออกศูนย์
อ่า
แล้วก็ประวัติอีกประวัติหนึ่งมีสองประวัติ
ว่าอะไร ชนหนัก
ปล่อยยึด <laughs>
โอ้
ตั้งแต่ออกมายังไม่ได้ผ่อนกลางงวดเลย
เออ
ในเบื้องนี้เบื้องนี้มีสองประวัติหน่วยสิบร้อยพันนั่นเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวคันนี้ล้อนะล้อเดี๋ยวไปเล่นมุกคลิปอีกคลิปคลิปคลิปพี่น้องล้อได้เลยเห็นป่ะไม่หกพันโล
พันโล
มีประวัติสองประวัติ
อืม
ประวัติหนึ่งวันออกรถ
มันออกรถ
ประวัติสองไปถามไปแน่นเอา
อ่า
ก็คือไม่ผ่อนเลยคือวันยึดรถ <laughs> ไม่หกพันโลโอ้ย
ไม่ไหลแห้ง
ตั้งแต่ออกมาน้ำมันเครื่องยังไม่ได้ใช้เลยพี่น้องไททันตัวไม้ล่าสุดก็ไม่ต้องเอาล้อไม้ยางไม้ อาร์ อี สามศูนย์นะหรือก็จัดใส่ล้อไม้ซะ
อืม
หามันได้โก้มันได้บู้มันได้ล้อเขายังอายเนี่ยผู้ใดออกรถกับบ้านโฉมไม้ล่าสุดครับไม้ไม่ถึงหมื่นไอ้คันหนึ่งแฝดนรกแฝดนรกคันนี้ไม้สองหมื่นอ่าและหลายคันนั้นสีเทาเทาแลมโบ
แมน อืม ทวนเท่าหมานเท่าด้วย
เอฟซีมันโมเมนได้มันเท่าขี่เป็ดเท่าขี่ไก่ด้วยนะอุ้ยเอิญสักเขาจะซื้อรถอ้ายมันเอิญขี่เป็ดขี่ไก่ปะโถเอ้าลองดู เอาล้อเดิมหรือล้อแต่งสั่งมาโลดพี่น้อง
อืม
ตัวนี้สองหมื่นโล
โอ้ไม่สองหมื่นกับใส่หลอดแต่งให้ข่อยท้ออ้าย
อ่าอยากได้ล้อแต่งได้จัดให้บ่ยากบ่ยากพอมีน้องบ้องไปพี่น้องบ้องไปขอเข้ามาโลดอ้าวฟรีดาวปีแรกเอาไปผ่อนห้าพันหลังจากนั้นไอ้หกพันป่ะพี่หลังจากนั้นผ่อนเก้าพันทั้งคู่ ทั้งคู่เลือกสีไปได้ซื้อแม่งสองคันรถ
อืม
นะ <laughs> โอเคปะ
โอเค
พี่น้องบอกว่าโอ้ คันเท่าก็งาม เมียก็มักสีขาวข่อยมันมักสีเทาบัดนี้
อ่า เออ
นะตกลงบ่ได้
เฮ็ดจั่งใดน้อ
ซื้อสองคันเลย
สองคันเลย
ซื้อสอง
หวาน เจ้าก็เว้าง่ายเนาะอ้ายเนาะ
นะ โอ้ไอ้เสียมจะเขาไปหลงคารมแล้ว
อืม
เราก็เว่าแล้วก็ได้ได้ขายสองคันพร้อมกันเลย
เออ
อ้าว
เอารถผีเอามาขายอีกแหละ
รถผี
รถผี
รถผีครับคันนี้
ครับ
ผียังไง
ยังไง
รถป้ายทะเบียนปลอม รถป้ายทะเบียนหาย
อืม อืม
รถป้ายทะเบียนตายแล้ว
อืม
เอาดีครับพี่น้อง ป้ายจักเสียไปไหนเรียกรถรถผีกันเลยรถผีรถป้ายทะเบียนหาย
อืม
ไปทางไหนล่ะข้างหลังบ่
อยู่ข้างใน
ลงหลังบ่อ๋อข้างใน อ่าเชฟครับพี่น้องผ่อนงวดเจ็ดพันเก้าตลอดสัญญา
อันนี้รถรถคันนี้มันมีคนตายอีหลีเด้นี่
เป็นยังไง
เบิ่งติล่ะเบิ่งนี่มันไปจอดอยู่ไอ้ไส้โพไส้หยังมาแน่ๆ
บอเมนกูจอดใต้กกไม้อยู่สามมือ
อ๋อ
หากุญแจอยู่กุญแจมันเสียเลยบ่ได้เอามารีวิวนะ
โอ้บ่แม่นไอ้คนตายใบใหม่มันลวง
โอ้ย
ว่าซะกูก็จะเปิดช่องนี้เลย
เอ้ยมาเลยนี่
เอาเลยเอาเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี นี่มาจากชลบุรีระยอง
อืม อ่า
นี่ ลูกค้าเขาว่าจะเอาละเสียยาบอกว่าคนตายมา
เออ เอาอ้ายข่อยเบิ่งคันอื่นดีกว่า
โอ้ เพราะพี่น้องอย่าไปเสียมันเด้อบอกอ่านี่มันช่องมันขี่ตัวเด้อขี่ตัวขี่ต้มเด้อไอช่องเสียยาบันท่านะฝากเขาไปด่ามันนะ
เออ
นะเข้าไปเข้าไปขึ้นสดกันด่ามันหลายช่องมัน
เออ
แล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี สวัสดีครับนี่นี่ก็มาจากต่างจังหวัดมาด้วยกัน
เออ เออ
อ่าได้เลย
เออ ฟรีดาวฟรีดาว ฟรีดาวจัดให้หมดล่ะ
จัดให้ มา มารถเก๋ง Honda Civic เอฟ บี
อืม
นะตัวนี้เป็นเสียง่ายๆเป็นเสียง่ายๆ
ยังไง ยังไง
บัตรประชาชนใบเดียว
พวน
ผ่อนอะไรเจ็ดพันหรือแปดพัน
เจ็ดพันบาท
เจ็ดพันตลอดสัญญาบ้าไปแล้วออกไม่ป้ายแดงเก้าแสนกว่า
อืม
บ่มีตังค์เป็นล้านมันที่ได้ขับบ่
อืม
รถไม่ป้ายแดงมาหาไอ้เสียมยังไงล่ะครับ
ยังไง
ยาดมหลอดเดียวก็ขับได้แล้ว
มันเกี่ยวหยังกับยาดม บ่แม่นไปรับค่าโฆษณาเขามาติ
ยังยัง
เออ
ติดต่อมาหลายแผนกด้วยติดต่อมาหลายเยอะโอ้ว่าจะโฆษณาอะไรดี
เออ
ช่วงนี้ก็เลยเล่นตัวหน่อยว่ายัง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 
เล่นตัว ขอขออนุญาตอัพค่าตัวก่อน
เออเอาข้าวตัวก่อน
เบื้องต้นก็กาโตะกาโตะ
เออแกตัว
กาโตะให้ค่าโฆษณายัง
เกิบก็เข้าอีกแล้ว
อืม
อ้าวเมื่อเจ็ดพันบาทตลอดสัญญา รถมึงออกมานี่ขี่เป็ดขี่เป็ดขี่ไก่บนลงบนล่างเลย
บอ
โอ้
มาจากไหนก็เอาอย่างสั่นละ
ย ฮะ
ล่างตอนออกพุ่นละ
โอ้ข้างในคืองามด้วยปะ บ่อหนังปะ
ทีมล่างจนกูได้ล่าออกหมดละทีมล่างก็ได้
ล่างหรือไหว
ล่างบ่ไหว
โอ้ยเจ้าขายคักโพดขายโพดเลยเสมนะทีมล่างบ่ไหวแล้วกูเพนทุกวัน <laughs> บ่อยกูได้พักได้เศร้าเลย
ปัจจุบันทีมซื้อกับทีมซื้อกับสีล่าออกแหละ
เป็นยัง
หารถไหนบ่ได้ แต่ก่อนสต็อกอ่า
นี่นี่นี่เบอร์เบอร์เบอร์
เออ
ปกติรถสี่ร้อยห้าร้อยมันก็เหลืออยู่แค่สามแถว
เหลืออยู่สองร้อยกว่า
โอ้ยยาวพอพุ่นไปทางใดเบิดแล้วครับพี่น้อง
แมน ขายหมดครับ
อ่าก็บอกท่านจะถามว่าไอ้รถเจ้าขายได้อย่างเงี้ยบ่ ล่องจ้องไอ้บ่เบิดแล้วเนี่ยขายบ่ได้จังไดเนี่ยเบิด
คือคนคนซื้อรถก็คือสีล่าออก
เอาคืนด้วยคืนเอามือกล้องขึ้นไปแล้วมันเดี๋ยวซองเบิ้ง นะสต็อกเคยอัปเดตไปหลายรอบแล้วว่ายาวฮอดพูดสุดมุ
บาง บางกี่กูก็ขึ้นง่ายอยู่แหละ เอานี่ กูก็สิปีนบันไดเรื่องขึ้น
อ่าซองซองมือกล้องซอง ตอนตอนนั้นรีวิวท้ายสดสุดหมู่บ้านพุ่น
อ่า
เห็นว่าเหลือเหลือแต่แถว
สามแถวสี่แถว
อ่าเหลือสามสี่แถวเป็นไงครับ เบิดเกี้ยงเลยครับพี่น้อง
อ่า ครับ
อ่านี่เห็นบ่ <laughs> นี่ลูกค้าซื้อกับคนบ้าๆอย่างที่แหละ
อืม
<laughs> คนดีๆไม่ค่อยออกกันนอกนี่ซื้อเลยคนบ้าๆนี่แหละ <laughs> นี่ก็ล้อท้ายนี่มันเครื่องอีกตั้งห้าสิบหกสิบคัน
โอ้โอ้โอ้ อยู่ข้างใน
เอาได้ห้าสิบหกสิบคันท้ายน้ำมันเครื่องอยู่ นะพอไม่พี่น้องคันไหนออกไปอ่าลืมท้ายน้ำมันเครื่องก็จะโทษได้เด้อโอ้
ครับ ขอโทษจังได้อ้าย
ไอ้ มันมีลืมท้ายน้ำมันเครื่อง ก็คือช่วงนี้ไอ้ปล่อยรถหลายมือละสิบคันยี่สิบคันสร้างละสร้างจนมันหลอนมันแล้วทุกมือเนี่ย
อย่าว่าแต่สร้างละอ้ายก็ร้อนแหละ
คือคือเห็นมันมีปัญหาอย่างกับมึงเมื่อเช้าเนี่ยบอกกับฝ่ายบัญชีว่าเออรถคันที่ถ่ายเนี่ยมันเครื่องสองรอบแล้วกับมึงเบอร์ดิมึงทำงานตีหนึ่งตีสองทุกวันน่ะ
อืม อืม อ่า
<laughs> มึงถ่ายแล้วถ่ายอีกอ่ะ <laughs> นะอ้าวพี่น้อง รถยังไม่ได้เบิ้งเลยฟังให้กูเบาอยู่นี่แหละ
อืม เออ เก้านาทีแล้วรถบ่ได้เบิ่งได้อ้าย
อ่านี่ก็ผู้ใดมาขนาดแคปหน้าจอเข้ามานะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มรีวิวทีละขั้นเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
นะพี่น้องบ้องไปก็รอเบิ้งลบอ่ารถคลิปแต่ละขั้นเดี๋ยวจะ ลงรีวิวห้องเครื่องภายในดากฝากระโปรงช่วงล่างคือรีวิวรอบคันให้ดูเลย
อืม
อ่าพอไปเบิ้งคลิปเต็มแต่ละขั้นแต่ละขั้นพอไปเบิ้งคลิปเต็มแล้วก็คือเก่าครับ
ครับ
บ่ได้เบิ้งรถอีก
แต่นั่นเห็นซ้ำนี่กับพิจารณาตัดสินใจเสือซะ
โอเคซื้อเลย
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งซ้ำนี่ก็ซื้อได้แล้วล่ะ
อ้าวออกรถศูนย์บาทไก่เสมรถซิ่งครับฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียวจัดส่งทั่วประเทศนะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นวัยรุ่นพิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
จ๊วดเลยครับไอ้เส
โอ้โห
ม
มันต้องอย่างนี้ครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้อง
อ่า
แก้ว